ไทยเสิร์ฟครับปลื้มจิต เสิร์ฟมา ไม่ค่อยดีครับ อ่ะ เรายังรองไว้ได้ ต้องแก้ไขไปครับเป็นโอกาสของเวียดนามแล้วมาจากแดนหลังครับ เอาละครับเรายังแก้ไว้ได้อีก แดนหลังของเรา เกมนี้ ยังไม่มีโอกาสชัดๆครับเจอหอคอยเราอีกแล้วครับหมายเลขสิบเก้าครับชัชชุออน นี่ครับช่วยกันบล็อกครับ ทั้งชัชชุออน
แต้มส่วนใหญ่จะได้จากบล็อกนะครับสองคนนี้
ครับปลื้มจิตเสิร์ฟ เอาเสิร์ฟดีด้วยเอาเข้ามาที่หัวเสาครับตัวทำคะแนนของเขาเอาครับโดนบล็อกของเราครับแต่ลูกมันล้นออกไปครับเป็นแต้มของเวียดนามครับ ตันที่ตรวยครับนะฮะกัปตันทีมคนเก่งครับ แต้มก็มาจากเธอเนี่ยนะครับของเวียดนาม โอ้โหเรายังแก้ไว้ได้ครับเกือบเสียไปแล้วครับเอาครับเวียดนามจะทำได้หรือเปล่า ครับ เอาครับโอกาสของเรามาแล้ว หัวเสาครับแหมฝังลูกนี้ลงไป ไม่มีปัญหาครับชัชชุออนอีกเกือบจะเสียแต้มไปแล้วครับสำหรับทีมไทยแต่ช่วยๆกันนี่นะครับ เนี่ยฮะกลับมาเป็นฝ่ายได้เปรียบแล้วก็ทำแต้มได้ครับ
จังหวะเทคขึ้นตบดีมากนะครับ
เสิร์ฟดีครับ นี่ครับโดนหอคอยอีกแล้วครับทัดดาว
อยู่แล้วครับ
นี่ครับขึ้นมากันสองคนครับนี่ครับขึ้นมา แล้วก็เป็นโดนบล็อกนะครับของทัดดาวลงไปเกมนี้นะครับเซตนี้เราได้คะแนนจากการบล็อกนะครับหลายแต้มเลยทีเดียวครับ ครับนุสลาเสิร์ฟ ทัชบอลครับโอ้โหนี่ฮะ
ยี่สิบ สิบสองนะครับ เปลี่ยนนะครับเวียดนาม
เอาหมายเลขยี่สิบเข้าไปครับเลที่ฮองครับ แล้วก็เหวียนที่ส่วนนะครับออกไป อีกห้าคะแนนครับเราจะคว้าเหรียญทองครับในซีเกมครั้งที่สามสิบครับจากทีมวอลเลย์บอลหญิง ครับ โอ้ยนี่ฮะ นึกว่าเขาจะตบแรงครับกัปตันทีมนะ
ยังยังตามมาห่างๆนะครับเวียดนาม
ประมาทเกินไปครับสำหรับ แต้มนี้เอาครับไม่เป็นไรครับยังห่างกันอยู่เจ็ดคะแนนครับ ลูที่เว เสิร์ฟมาโหเสิร์ฟดีด้วยโอ้โห อ้าว
รับแล้วล้นนะครับผู้เล่นของเราน่าจะไปโดนเน็ตนะครับเป็นคะแนนของเวียดนามครับ
หลูที่เวครับเสิร์ฟ โอ้โหจะล้นอีกแล้วครับแหมแต่ว่าเรายังดีอยู่ครับ เกือบล้นไปครับ
คือบอลแรกเหมือนจะล้นแต่ว่าแก้ไขดีครับตัดดาวนะครับแล้วตรงนี้ก็โดนบล็อกของเวียดนาม
วิลาวันครับเสิร์ฟ บอลของเขานี่นะครับเล่นมาอย่างเร็วครับหมายเลขสิบห้าครับทำแต้มครับเวียนที่ตริน ตีฝ่าวอล์กบล็อกลงไปครับ
เขาทำคะแนนได้เท่ากับ สองเซตที่ผ่านมาแล้วนะครับสิบห้าคะแนนต้องดูว่าจะ ได้เพิ่มมากน้อยแค่ไหนนะครับเวียดนาม
นี่ครับเท่ากับสองเซตที่ผ่านมาแล้วนะครับดูนะครับว่าจะสูงกว่านี้อีกหรือเปล่าสิบห้าแต้มหรือเปล่า ครับไทย เอาละครับแหมหยอดง่ายๆครับออนอุมา ครับพาบอลไปง่ายๆครับ ไม่ต้องแรงเวียดนามนี่ขึ้นบล็อกนะครับแต่ไม่อยู่ฮะ
ขออีกสามคะแนนนะครับ จะ ได้เหรียญทองนะครับ
เอาละครับเปลี่ยนเอาหมายเลขสิบห้าครับมาริกากันทองลงมาแทนทัดดาวนึกแจ้งครับ ครับมาริกา
ได้ลงมาช่วงท้ายของเซตตลอดนะครับมิกา
โอ้โหนี่ครับแรงยังดีอยู่ครับมาริกาครับเสิร์ฟล้นออกไปเลยครับ
ล้นครับ
เอาครับ แต้มนี่มากกว่าสองเซตที่ผ่านมาแล้วครับสิบหกคะแนนแล้วครับสำหรับเวียดนาม
แต่คะแนนก็ยังห่างกับเราอยู่พอสมควรนะครับ
เรที่ฮงส่งมาครับ อืมเราหาวละฮะ
เหมือนจะสุดปลายมือนะครับแต่ว่าสุดท้ายกลายเป็นแก้ไขแล้วดี
วันนี้นี่ครับสุดปลายมือครับ
นี่ครับ
นี่ครับแต่เป็นดีของเราของปลื้มจิตไปครับแหม เกือบแล้ว
คือดูสุดปลายมือกลายเป็นหยอดเลยครับ
เอาครับพรพัฒน์เกิดปราดลงมาครับ เอาฮะ
อีกสองคะแนนเท่านั้นครับ จะเป็นเหรียญทองที่สองของวอลเลย์บอล
เอาละครับโอ้ยฮะ
เบาครับ
แหม่ที่ลงมา เวียนที่ตรีนเสิร์ฟ ได้ครับ มาครับโดนบล็อกเวียดนามแต่ลูกมันฉลอ ออกไปครับ
Gold Medal Point แล้วครับ ของ ทีมชาติไทยครับ อีกหนึ่งคะแนนครับจะจบสามเซตรวดแล้วก็เป็นเหรียญทองครับกับ championship point นะครับ
ครับเอามาได้สัมผัสเกมบ้างครับเอาวัชริยาลงมาครับ เอาครับ championship point ครับ golden โอ้โห
โอ้โหแล้วฝังเลยครับแม่
แล้วโอ้โหนี่ปิดได้อย่างสวยงามเลยทีเดียวครับด้วยการเสิร์ฟ ace ครับ
โอ้ลงมาแล้วเป็น กระโดดเสิร์ฟลงท้ายคอร์ตแล้วก็เป็นแชมป์ครับ
สามเซตรวดครับ ชนะไปอย่างขาดลอยครับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจบซีเกมคราวนี้ไม่เสียเซตให้ทีมใดเลยครับ
ใช่ครับ ยี่สิบห้า สิบห้า ยี่สิบห้า สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบห้า สิบเจ็ด ก็ย้ำแค้นเวียดนาม ได้อีกครั้งนะครับ ถือว่าเป็นผลงานที่ ยอดเยี่ยมนะครับสำหรับ วอลเลย์บอลนะครับ